ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลสวัสดีครับผมเจมองเตนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาถอดความหมายหรือว่าสอนร้องเพลงเพลง You Never Walk Alone กับการมาของศึกแดงเดือดโดยวันนี้นะฮะเพื่อเป็นการเตรียมตัวนะครับสู่การแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับในวันนี้และวันนี้ผมก็ใส่เสื้ออันนี้มาด้วยนะฮะโอ้โหก่อนอื่นนะครับไปกด subscribe เป็นกำลังใจผมก่อนนะฮะผม แล้ววันนี้ก็มีการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในห้าทุ่มครึ่งนะฮะของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า สาม นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ยังไม่ชนะใครเลยนะ มีเสมอ สอง กับแพ้นัดล่าสุดก็คือ หนึ่งศูนย์ นะฮะแมนยูตอนนี้ก็มาฟอร์มแรงมากๆครับเป็นอันดับหนึ่งของตารางนะครับแต่เราก็ยังเชื่อมั่นในลิเวอร์พูลของเรานะแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนเพลง You Will Never Walk Alone นะครับให้เพื่อนๆได้ฝึกร้องกันก่อนเกมเริ่มนะครับผมโอเคนะครับมาฟังเพลงกันเลยนะครับทุกคน
When you walk through a storm,
ท่อนแรกเนี่ยมันก็บอกว่า when you walk through the storm เมื่อคุณเดินไปเนี่ยพบกับพายุ
hold your head up high.
แล้วท่อนต่อไปก็บอกว่า hold your head up high แปลว่าจับหัวของคุณเนี่ยเชิดหน้าชูตาไว้ไม่ต้องกลัวกับพายุใดๆ
Don't be afraid of the dark.
And don't be afraid of the dark แปลว่าไม่ต้องกลัวนะเมื่อเจอกับความมืด ซึ่งในท่อนนี้ก็จะแปลรวมๆว่าเมื่อคุณเดินไปเนี่ยพบเจอกับพายุให้เชิดหน้าชูตาไว้ไม่ต้องก้มหน้าและไม่ต้องกลัวกับความมืดมิดที่กำลังจะเจออยู่
At the end of a storm,
At the end of the storm ในช่วงเวลาสุดท้ายของพายุเนี่ย
there's a golden sky.
There's a golden sky เขาจะหมายถึงว่าท้องฟ้าหลังจากพายุเนี่ยมันสดใสนะมันคือท้องฟ้าที่เรากำลังเฝ้าคอยอยู่
And the sweet silver song of the lark.
And the sweet silver song of the lark sweet แปลว่าหวาน silver แปลว่าเงินเพลงที่ไพเราะหอมหวานที่มีค่าเหมือนกับเงิน of the lark lark เนี่ยความสนุกสนานนะหรือว่าแปลอีกในหนึ่งก็คือนก lark ก็ในท่อนที่สองนะครับก็แปลว่าในช่วงเวลาสุดท้ายของพายุเนี่ยยังมีท้องฟ้าที่กำลังสดใสสวยงามและบทเพลงที่ช่างหอมหวานและไพเราะเหมือนกับนก lark ที่ขับขานออกมาโอเคในท่อนนี้นะครับเริ่มฮึกเหิมนะดนตรีเริ่มมี dynamic เริ่มสูงขึ้นแบบนี้แล้วนะฮะร้องให้ออกเสียงดังกว่าเดิมนะครับมาผ้าพันคอผ้าพันคอ Walk on
Through the rain,
through the rain Walk
walk on
through the rain เดินไปเดินไปผ่านกับลมเดินไปเดินไปผ่านกับฝน
For your dreams be tied
Be strong <laughs> and ถึงแม้ว่าความฝันของคุณเนี่ยถูกทิ้งลงและปลิวไป ส่วนท่อนนี้ก็ตะโกนให้สุดเสียงครับว่า Walk on walk on walk on ตะโกนให้สุดเสียงทุกคน Walk on and hope in your heart and you never walk เข้ามาคอทุกคนเข้ามาคอแปลว่าเดินไป เดินไป with hope in your heart ด้วยกับความหวังที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย แล้วก็มาในท่อนที่เราคุ้นกันดีนะครับว่า and you never walk alone คือว่าคุณเนี่ยไม่มีวันเดินอย่างเดียวได้นะครับ และสุดท้ายก็ร้องว่า you never walk alone and you never walk เข้ามาคอทุกคนเข้ามาคอ You never walk alone ในเนื้อหาเพลงก็จะมีประมาณว่าเมื่อคนเดินไปเนี่ยเจอกับพายุให้เชิดหน้าไว้ อย่าไปก้มต่ำและไม่ต้องกลัวกับความมืดมิดที่กำลังจะเจอกับพายุนี้ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยของแรงพายุเนี่ยมันจะพบเจอกับท้องฟ้าที่สดใสกับเสียงเพลงที่หอมหวานของนกลากที่กำลังร้อง ด้วยความหวังในใจของเราเนี่ยด้วยความหวังในใจของเราเนี่ยและคุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายนะครับห้าทุ่มสามสิบนาทีนะครับคืนนี้เจอกันนะฮะก่อนที่จะจากกันไปนะครับช่วยทุกคนนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะถ้าคลิปนี้นะครับถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมจะถอดความหมาย Glory Glory Man United เลยนะครับทุกคนโอเคช่วยกันกดไลค์นะครับทุกคนโอเคและกด subscribe ด้วยโอเค bye bye ครับ Liverpool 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 Walk on with hope in your heart and you never walk alone. You never ever walk alone. โอเคทุกคนทุกคนจบเพลงแล้วจบเพลงแล้วตบมือควงผ้าควงผ้าทุกคนก่อนเริ่มก่อนเริ่มควงผ้าควงผ้าเข้ากัน